我不是人的比罗些，
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยค่ะ คืนนี้เราก็นอนที่ ทุ่งนานะคะ แล้วก็ตอนนี้กลางคืนค่ะ เราจะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดนะคะเนาะธรรมชาติมากนะคะเนาะโอ้โหดู ไฟแรง ตอนนี้เรากำลังย่างหนังหมูกินกันนะคะเนาะในการเถียงนาตัวนี้ค่ะ นี่จะเป็นมื้ออาหารเย็นในค่ำคืนนี้ของพวกเรานะคะเนาะคืนนี้เรามากันสี่คนค่ะโอ้โหอากาศคือแบบดีมากๆเลยนะคะเนาะ ไฟแรงไปนิดนึงมันเป็นหนังนะมันเริ่มจะสุกแล้วแหละ เราจะย่างไปเรื่อยๆนะคะเนาะหลังจากที่ทำกระท่อมเสร็จแล้วก็ย่างนี่กินนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างเลยนะต้องติดตามนะคะ ถ้าไม่ติดตามนี่ไม่รู้นะคะ น่ากินมากเลยดู โอ้โห สุดยอด เมนูบ้านๆ คืนนี้เนี่ยต้องกินแบบ ของป่านะคะ วันนี้กินแบบ อันนี้ก่อนกินนานไปก่อน จะเป็นที่นอนของพวกเรานะคะ นี่เลยที่นอนก็จะอยู่
มา
จะอยู่ตรงนี้นะคะเนาะ วันนี้ก็มีหลายๆอย่างนะคะเนาะ
ไม่โยมาสัก
เป็นยังไงบ้างคะผู้สาวมาพามานอนในทุ่งนาเปียบรรยากาศบ้าน
ทุ่งนา ใช่ค่ะใช่ อากาศดีมากเลยค่ะนานๆจะโอ้อาเวตุเวโลเชี่ยไม่
อากาศดีมากเลยค่ะ อยู่ไฟ
โอ้ซ่าบะ ไม่ไม่ไม่โอ้อุปจะ เออ
ไม่ อันนี้ไง
ไม่อ่ะ
ไม่ โอ้เจ็บแต่ไม่แหละ
ไม่ ไม่เพราะว่าอันนี้มัน อ๋อไม่ไหม้
ใช่แล้ว
คิดว่าอะไรไหม้ไม่ไหม้
อู้แต่ไม่นี่อาไม่นั่นเป็นที่สุดเลย
ไม่ไหม้นี่ อันนี้วัน อันนี้ขยับลงมาแล้วก็วางอย่างนี้นี่
อืม
เอาวางข้างบนต่อได้อยู่ ก็ค่อยย่างไปนะคะ
ไม่ใช่
โอ้โห คืนนี้ได้ฟังเสียงเขียดคือแบบว่า
我这我我这些。
โอ้บาอากาศคือแบบดีมากๆเลยทุกคน
是的เออ
ลาไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะใครที่ถ้าใครที่อยากจะดูเนาะ
อ่ะถ้า不是啊不是知道了我们多
ก็สามารถไปดูได้ที่เต็มนะคะคืนนี้พามานอนที่ทุ่งนานะคะเนาะ
ก็ 是是妈妈的学校。
อากาศดีมากเลยค่ะ ดูจะประมาณนี้เลยนะคะเนาะ และที่สำคัญนะคะเนาะข้างบนท้องฟ้าคือแบบ
โอกาส
มีดาวเต็มดวงเลยนะคะ น้องเจมมาก